มอไซค์ นะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่ มันหนักเป็นมอทัศน์
ดูใหม่เอี่ยมเลย
อันนี้เอาซื้อมาให้ลูกเจ้
โอ้ใหม่เอี่ยมเลยใหม่เอี่ยมเลย
โอ้ย Yamaha นู่น ไฟฟ้า Yamaha พี่นง
ไม่คันนี้มีคนจองแล้ว
จริงเหรอ
เจ้าของ
นะ
จองให้ลูกเขาบอกจองให้ลูก
เดี๋ยวนะ อะไรวะ
ไปแล้ว
เวลาเราซื้อจักรยานไฟฟ้าเราต้องมีอะไรบ้างแบบ ต้องดูอะไรบ้าง
ค่าที่ผมซื้อนะ
เลยเจ้าของอาณาจักร Landbike
ครับ
กว่าจะมาเป็นเนี่ยได้เนี่ยกว่าจะเป็นตอนเนี้ยเราไม่เคยรู้ประวัติเขาเลย
ครับ
ไม่เคยรู้ความเป็นมาเลย
ครับ
ไม่เคยรู้รถในฝันเขาไม่เคยรู้อะไรต่างๆอันนี้หนึ่งอันละกว่าจะมาเป็นพี่แลนเนี่ย
story เป็นไง
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้น
มันจะยาวนิดนึงนะ
แนะนำก่อน
ยาวนิดนึง
จาก
ถือได้ว่านะ
เป็นตัว
ตรงนี้เป็นฮับเลย
ตึงตัวตึง
ตัวเต็งเขาถือว่าเป็นฮับจักรยานของมือสอง
มือสองเจแปน
เรียกได้ว่าทั้งประเทศมาที่นี่หมดเลยตอนนี้ นะ บินมาจากอุบล มาเอาที่นี่ มันเทคนิคด้วยถ้าอยากทำธุรกิจจักรยานเนี่ย
ใช่
เริ่มจากเขาได้นะ
<laughs> เงินเป็นล้านนะ
เออ
เอาที่นาไม่ยายไปจำนอง น่าจะไม่ได้เงิน40,000 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เกรงใจแต่ว่า
เอางี้ดีกว่า นอนหลับไหม
โอ้ยขาปี๊ดเลยอะ
Made all my fears fall to the floor. Felt a pounding in my chest, and the past got put to rest. Got lost in your every.
ไม่รู้เลยพี่
ยังไม่ได้ตั้ง
มันเป็นเจนใหม่ๆมันก็ปีใหม่หน่อย
โอ้ไฟฟ้าเยอะ อันนี้ก็
พี่ใหญ่เนี่ยราคาผมไม่รู้เลย
อันนี้มันน่าจะเป็นกระเป๋าเก็บแบตเนาะ
ใช่ครับ
ระวังโดน
กระเป๋าเก็บแบตเนี่ยพี่ต้องถามพี่คนนี้พี่คนนี้เขาเชี่ยวชาญรถไฟฟ้าเลยผู้เชี่ยวชาญ
เวลาเราซื้อจักรยานไฟฟ้าเราต้องมีอะไรบ้างแบบ ต้องดูอะไรบ้าง
ค่าที่ผมซื้อนะผมชอบเอาทรงที่ใช่
เออ อ่า
แล้วจะทำอะไรเนี่ย
นัก
ผมก็ เรารับสภาพ
ตรงอย่างแบด
เออ
แล้วดูแบรนด์ดูอะไรเงี้ยค้นหาว่า
เราต้องดูแบตเรื่องแบตเตอรี่ไหมสำคัญไหม
แบบ ผมว่าไม่สำคัญคือมาญี่ปุ่นอ่ะส่วนมากนะถ้าแบตใช้ได้ถือว่าโชคดีไปถ้าแบตใช้ไม่ได้ก็คือยังไงต้องทำแล้วส่วนมากแบตมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
เราต้องเปลี่ยน อ๋อ อืม
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายแบตอะครั้งหนึ่งอะแพงไหมอะ
มันเริ่มต้นที่24 โวลต์24 โวลต์ชาร์จเต็มจะเป็น 29จะอยู่ที่ประมาณ
กี่แอมป์
8 แอมป์
5 8 แอมป์ใช่ไหม
จะอยู่ที่ประมาณสัก 2,600 ใน Lazada
หนักหนักหนัก
ก็ไม่เท่าไหร่รถไฟฟ้าทุกคันเนี่ยต้องผ่านมือแกนะ
แต่ถ้า Yamaha และแบตทรงนี้เลยนะ
ครับ
ใช้ได้แน่นอน
โอ
แต่ข้างในเป็นซัมซุง
้ ข้างในเป็นซัมซุง
คือมันทนใช่ไหม
แต่ต้องเอาบอร์ดเขาออกต้องเอาบอร์ดเขาออกเพราะบอร์ดเขาล็อกญี่ปุ่นเขามี safety เหมือนชาร์จครบ300
อ๋อ บอร์ดเขาล็อก
ครั้งแล้วมันต้องพัง
อ๋อ เราก็เลยเอาบอร์ดเขาออก
ครับพี่
ใช่
เอาแบตเขาใช้ได้
แล้วเรา
ยังเลยพี่เพราะว่ายังติดต่อไม่ได้เลยครับต้องด่วนเลยแม่ โอ้ งั้นจะต้องรอก่อนเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนยังไงพี่ อุ้ยผม พี่ถามผมนี่แหละผมเพิ่งรู้ว่ามันมี IP นี้ครับ เป็นดิสเลยเหรอ เออผมยังติดต่อพี่นั่นไม่ได้เลยครับ ก็รับอยู่นะครับ ก็รอนิดนึงนะพี่เพราะว่ามัน ไม่รู้เลยว่ามันคือยังไงครับ
นี่แหละตู้เซฟเหรอเนี่ยตู้เซฟ
โอ้
ตู้เซฟเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไร
โอ้
คนสองคน
หนักหนักหนักสายพาน
เกียวโตโตเกียวอะไรนั่นน่ะ
นี่
เท่มาก
อะไรที่ไหนเนี่ย
โอ
ไปปั่นที่ไหนคนมองตาเป็นแนว
้
โอ้โห
ต้องล็อกดีๆอ่ะ
จูงได้พี่หมอจูงได้
ต้องล็อกดีๆเลยอ่ะ
มันหนักเฮ้ยไปยก
หายก็จะหาย ทุกวันนี้นะผมยอมรับเลยตอนเช้าอยากออกไปปั่นจักรยานนะแต่กลัวปวดท้อง แล้วเดี๋ยวออกมา หาย หมายถึงว่าพอมาปั่นปุ๊บปวดอึพอไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ล็อกที่
โอ้
พี่สมัยนี้
หนักหนักหนักแข็งแรงแข็งแรง
ที่เราก็เอาไม่อยู่อ่ะเราอีกตัว โอ้ไม่ใช่สวยๆนี่นะแปลกๆ
ใช่
นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
แก อาจารย์ไปเลือกมาเองอ่ะก็ดูแล้วกัน มันมีเป็นร้อยอ่ะแต่คัดมาประมาณ
พี่แลนจะเลือกเองมาถึงนี่แกยังจำไม่ได้เลย เพราะว่าเลือกมาเยอะทีละ200-300 คัน มีบอล นี่มัน เติมน้ำมันเหรอเนี่ยมาน้ำมันที่อ๋อมันก็จากตรงนี้อ๋อ
เครื่องเป็นนั่นเลยนะน่ะเป็นแบบ
เหมือนเครื่องนี่เลยนะ
โบ๊ทอะ
มันเป็น
อันนี้น่าจะช่วยปั่นนะ
บอส บอส
น่าจะเป็นลักษณะแบบปั่นเบาปั่นเบามากกว่านะ
โบ๊ทโบ๊ท โบ๊ทโบ๊ทเออ
โบ๊ทเครื่องมือมันมีมูเล่นะน่าจะเป็นลักษณะปั่นเบา
เนี่ยโอ้
หรือมัน generate ไฟกลับเปล่า ปั่นเบาอ่ะประมาณเนี้ย
กินน้ำเด้อกินน้ำเด้อพักก่อนเด้อเป็นลมเด้อ
สมาชิกได้ดูพร้อมเราเลยนะแบบ
ฮีสโตกนี่บ่มีผู้ใดซอยเด้อ
ยอดเลย ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะแบบเนี้ยมาเราพามาเปิดเลยเปิดตู้เปิดให้เห็นเลยว่าเขาลงกันยังไงเนาะ
เออ ครับผม
จะขึ้นเหรอ ไปยกลงมาสักคันนี้ไป
ไม่เอาเขาขี้ป๊อตเขาบอกอะไรหนักๆเขาไม่เอา
ไปยกลงมาสักคันนี้ไปคลิปฟอสอะเขาคลิปฟอสอะไรหนักๆเขาไม่เอา
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผม กินน้ำก่อนเด้อ
นี่เร็วๆไปกำกับเองเลย
เดี๋ยว ผมได้แค่นี้แหละ
หมดแล้วพี่ หมดแล้ว เห็นรถแต่ละคันแล้วโอ้
มีตู่
จองหมดแล้ว
นะครับก็จะมีวินเทจนะครับที่น่าสนใจมีอะไรยังไงบ้างนะครับผม เอาละป่ะ
พร้อมยัง
พร้อมยัง พร้อมเดี๋ยวลงเลยเด้อ แค่นี้แหละ ไปกวนเขานิดนึง
เดี๋ยวจักรยานพับจะล้อหลังนะใครชอบจักรยานพับจะมา
อ๋อ
นี่คือเขาจะคันใหญ่ๆออกไป
ครับ
แล้วเดี๋ยวข้างหลังจะเป็นรถพับหมดเลยข้างในนะฮะ นี่เราทำคลิปถึงไลฟ์สดเลยเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์สดเลยนะจบเรียวๆมากเลย
วันนี้ลงนะวันนี้ลงเลยนะ
ไม่มีคิวลงเลย แน่น
เลย
แน่น
ลงเลย
เดี๋ยวผมลงเลย
เหรอทำไงดีอ่ะของพี่มีคิวลงเดือนหน้าเลยอ่ะ ดูดิแน่นปับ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 แน่นเอียดเลย
เหรอ
เออ
ผมอัดไว้10 นาทีลง10 นาทีลงเลย
นี่
แต่ว่าตอนเที่ยงว่างอยู่นะตอนเย็นไม่ว่างแต่ตอนเที่ยงว่างตลอด
อ๋อ
จะเสร็จหรือเปล่าเที่ยงอ่ะ ใช่ป่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าเน็ตแรงแค่ไหน ถ้าเน็ตแรงมันก็เสร็จเลยไงเสียบเครื่องเสร็จปุ๊บได้เลย
พานาโซนิก
Panasonic เออใช่ Mountain Bike
อันนี้
Mountain Cat
นี่ไฮบริดนะใช่ป่ะอย่างนี้นะ
วินเทจวินเทจวินเทจครับผม
ติดลมเลย
อันนี้ ไอ้ที่ถ่ายด้วยดิ
นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะดูไปนี่ถีมภูหวานแหวว นะครับก็อันนี้ก็เป็น ไฮบริด นะครับ จานหน้า3 จานเลย นะจานหน้า3 จาน โอ้ สวยงาม นะครับ
ขนาดเห็นหน่อยคนนั้นเขาก็หลายอย่างขนาดตีอยู่ไหนมา ขนาด ตัวเองก็มาเห็นดู
นี่นะครับก็เราก็มาดูบรรยากาศโอ้นี่คันนี้สวย นี่คันนี้สวย อ๋อ G O เหรอใช่ปะ ใช่
ถ่ายนะผมไปเทรดหุ้นก่อน
เออครบ20แล้วพอแล้วร้อนจี่แล้วเนี่ย
ฮะ
ร้อนจี่แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายดู
แล้วทั้งมันเดียว ถ่ายหมดเลยอ่ะ ปิดก็ได้แล้วถ่ายใหม่